ความเคลื่อนไหวในวันนี้นะคะก็เริ่มจากประชาชนที่อาศัยอยู่ที่บริเวณพื้นที่ชุมนุมของกลุ่มเสื้อแดงในนามกลุ่มรักความสงบค่ะเรียกร้องให้ชุมนุมอย่างสงบมีขอบเขตไม่เคลื่อนไปตามจุดต่างๆที่กระทบกับการจราจรและการค้าขาย ชาวปทุมวันก็สวมเสื้อสีขาวแจกสติกเกอร์ยุติม็อบสักทีอยากมีชีวิตปกติต้องการให้ความขัดแย้งทางการเมืองยุติลงเพื่อคนกรุงเทพจะได้กลับไปใช้ชีวิตและทำมาหากินตามปกติไม่ต้องหวาดกลัวและรู้สึกเครียดเหมือนตอนนี้
แล้วก็ไม่อยากให้ทำให้ใครเดือดร้อน เราอยากคืนความสงบสุขให้กับคืนกับชาวปทุมวัน แล้วก็พ่อแม่พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครทุกคนนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้เราอยู่ในความเครียดนะคะ วิตกกังวลจะเดินทางมาไหนไปไหนก็วิตกกังวลนะคะลูก
ที่หน้าหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครแยกปทุมวันนะคะก็มีกลุ่มแรงคิดต้นกล้าประชาธิปไตยเรียกร้องให้เยาวชนและประชาชนเขียนไปรษณียบัตรแสดงความคิดเห็นร่วมหาทางออกชาติอีกกลุ่มคือเครือข่ายเด็กสตรีครอบครัวชุมชนยุติความรุนแรงเรียกร้องให้ยุติการใช้ความรุนแรงทางวาจาพฤติกรรมอาวุธการทำลายข้าวของเพราะเหตุการณ์ขัดแย้งทางการเมืองกำลังทำให้เกิดวิกฤตความไม่ปลอดภัยในชีวิตเด็กเยาวชนสตรีและครอบครัว ชมรมนักธุรกิจเพื่อประชาธิปไตยได้อ่านแถลงการประกาศจุดยืนไม่ต้องการให้ยุบสภาสนับสนุนการชุมนุมตามแนวทางประชาธิปไตยที่อยู่ในกรอบของกฎหมายที่ไม่ควรละเมิดสิทธิคนอื่นพร้อมไม่สนับสนุนการใช้ความเหลื่อมล้ำของฐานะสร้างเงื่อนไขสงครามชนชั้น